สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้จาระบีจาระบีที่ทางร้านใช้อยู่เนี่ยจะมี2ประเภทก็คือ จาระบีตัวนี้ก็คือ เป็นจาระบีเหลือง ใช้เหมาะกับงานอะไร แล้วก็จาระบีขาวใช้เหมาะกับงานอะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกกัน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้จาระบีจาระบีที่ทางร้านใช้อยู่เนี่ยจะมี2ประเภทก็คือ จาระบีตัวนี้ก็คือ เป็นจาระบีเหลือง ใช้เหมาะกับงานอะไร แล้วก็จาระบีขาวใช้เหมาะกับงานอะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกกันจาระบีที่ใช้เกี่ยวกับงานประเภทเหล็กกับจาระบีที่ใช้เกี่ยวกับงานประเภทเฟืองพลาสติก อย่างแรกเลยก็คือจาระบีที่ใช้เกี่ยวกับงานเหล็กก็คือจาระบีตัวนี้ เป็นจาระบีเหลืองใส อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเทนซึ่งของเราเนี่ยจะเลือกใช้แบบนี้ยี่ห้อนี้สำหรับจาระบีตัวนี้เนี่ยมันเหมาะเกี่ยวกับพวกงานเหล็ก งานชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กพวกนี้ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือลดการสึกหรอทนความร้อนเหมาะเกี่ยวกับใช้งานหล่อลื่นพวกเหล็กรางเฟือง หรือ รางสลิงตัวนี้เนี่ยมันจะลดการเกิดสนิมได้ด้วยและเป็นการหล่อลื่นขอบรางให้มันขึ้นลงได้ง่าย แล้วก็จะใช้ได้อยู่กับตัวนี้ด้วยก็คือในการทาทุ่นเกี่ยวกับการซ่อมมอเตอร์ สำหรับจาระบีตัวนี้เนี่ยเนื้อของมันจะค่อนข้างใส และนิ่มไม่ค่อยเกาะตัวเป็นก้อนเวลาเราทาเข้าไปกับไอตัวพวกชิ้นงานเหล็กพวกนี้มันจะดีเวลาเมื่อใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะไม่แข็งไม่จับตัวเป็นก้อนซึ่งจะ ลดการเสียดสีและทนความร้อน 2. จาระบีที่ใช้เกี่ยวกับงานเฟืองหรืองานพลาสติก ตัวนี้เนี่ยก็คือจาระบีขาว ตัวนี้เป็นจาระบีของยี่ห้อ NPC ซึ่ง จะใช้เหมาะกับพวกงานเฟืองซึ่งเป็นงานพลาสติก เกี่ยวกับพวกกระจกมองข้าง หรืองานเฟืองใน ตลับเซ็นทรัลล็อกตัวนี้เนี่ยก็จะลดการสึกหรอทนความร้อนในการที่เวลาเกิดการเสียดสีขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยถนอมร่องเฟืองอะไรพวกนี้ต่างๆฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือจาระบี2ประเภทที่เราจะเลือกใช้ในงานเกี่ยวกับงานซ่อมกระจกซึ่งเป็นจาระบีที่ทางร้านเลือกใช้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ดูและผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางธนบูรณ์ลาซาลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ